สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขึ้นเที่ยวเขาค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเขาค่ะเพื่อนๆ พอพูดไทยปุ๊บเลยก็ตอบเลย ชันมากเลยค่ะ เป็นการฝึก ฝึกปอดค่ะ ถนนหนทางมีแต่รากไม้กับหินค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปีนเขาใหญ่กันค่ะ ป่าผักทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยค่ะ พักผ่อน พอยายเพ็ญพักแกก็แซง <laughs> แกพักยายเพ็ญก็แซง <laughs> สมบัติคือป่าไม้อันล้ำค่า คนที่นี่ชอบออกกำลังกายกันค่ะ นู่นข้างบนนู้นก็มีค่ะ <laughs> ทำงานเก่ง แล้วเขาก็ขยันออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพเพื่อหน้าที่การงานค่ะเพื่อนๆ นู่น ชันไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ ชันมาก อุ้ย มีแต่ขึ้นกับขึ้นค่ะ พักละ แกพักละ <laughs> เอาขึ้นไปอีก อุ้ย พักนานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว เส้นมันจัง โอ้ย นั่งนิดเดียว ลุกขึ้นเวียนหัวเลยค่ะ หน้ามืดนิดหน่อย ต้องนั่ง เป็นบางครั้งแล้วก็ลุกช้าๆค่ะ อันนี้ป่าทึบค่ะเพื่อนๆ ต้องขับรถมาจอดข้างล่าง แล้วก็ปีนเขา ปีนเขาขึ้นไปแล้วไปลงฝั่งโน้น ซึ่งจะลงไปหารถค่ะ เหนื่อยขึ้นไปเรื่อยค่ะ จนกว่าจะถึงยอดเขาค่ะเพื่อนๆ มาเดินด้วยกันค่ะ <laughs> โอ้ยเหนื่อย หอบ หูชันมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชัน แซงแกค่ะ ยังไม่ถึงยอดเขานะคะ ใครขึ้นมาก็หินมากอง เอามาใส่ตรงนี้ ก้อนหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปวางไว้ตรงโน้น หินหายากมากเลยค่ะ เพราะว่าหินแถวนี้เขาเก็บไปหมดแล้ว ก็ถือซะว่ายายเพ็ญกับคุณแฟน <laughs> ก้อนเดียวกันค่ะ จะมาวางตรงนี้ค่ะ <laughs> อย่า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  โอเคค่ะ ฟังเสียงนกค่ะเพื่อนๆ เห็นรังมันไหมคะ มาอยู่ในรูค่ะ เอ่อเดี๋ยวจะชี้ รูมันอยู่ตรง เนี่ยค่ะ รูมันเนี่ยค่ะ ลูกนกค่ะ ลูกนกมาอยู่ในรู ไม่เหมือนเมืองไทยถ้าอยู่ในรูก็ เอ่อไม่รอดนะคะ งูเยอะที่นี่ไม่มีงูค่ะเพื่อนๆ เดินสบายเลยค่ะ ป่าหนาตึ๊บก็จริงแต่ไม่มีงู แล้วก็ไม่มี สัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่มีตะขาบไม่มีอะไรค่ะ ป่าเขาก็สะอาดสะอ้าน โหแต่ชันน่าดูเลยค่ะเพื่อนๆ เสียงมันเรียกเรียกแม่มันมันเย็นแล้ว คงไม่เหมือนนกกระจอกหรอกนะ พ่อแม่ไปติด ดอกไม้ <laughs> ไปนอนอยู่ในดอกไม้ทั้งคืน กลับมาสว่าง <laughs> นกกระจิบนกกระจาบ <laughs> ตำราไทยนกกระจาบ ไปติดอยู่ในดอกบัว <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปก่อนแล้ว ถ่ายแป๊บนึง ไปแล้วก็ไปยืนรอ ไม่ได้ยืนรอหรอกค่ะ แกพัก <laughs> มันไม่มีทางเลือก ชันมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายย้อนหลัง <laughs> โอ้ มืดแล้วค่ะเพื่อนๆลงไปโน่นเลย มืดตื้อๆเลย เออ มองไม่เห็นทางค่ะ ตะวันมันเริ่มเย็นแล้วมันก็เลยเป็น เป็นเงาค่ะ แดดมันไม่ถึง ขึ้นไปเรื่อยๆนู่นค่ะ ตามแกไป <laughs> มีความสุขดีนะคะ ได้ออกกำลังกาย ปีนเขา ฝึกสมาธิค่ะ <laughs> จะถึงยอดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูคุณชาย เหนื่อย เหมือนเด็กโตเลย ถึงแล้วค่ะ ลมเย็น ตรงนี้ตรงนี้คิดว่านะคะ คิดว่าตรงนี้อุ้ย ดูเหว เดี๋ยวพาดูเหวค่ะเพื่อนๆโอ้ย แกเรียกแกกลัวเดินใกล้ อุ้ยกลัวเหมือนกันนะ แต่อยากจะถ่ายรูปอุ้ยเป็นเหวลึกมาก เดี๋ยวต้องจับต้นไม้ดูค่ะเพื่อนๆเออ ว้าว ไม่ได้เอาไม้เสียบกล้องมาอู้ คนก็เดินไป รอยคนไปนั่ง ว้ายถ้าจะถ่าย เหวกลัว ว้ายลึกมองไม่เห็นลึกเออมองไม่เห็นในก้นมันเลยค่ะ โอ้ยกลัวกล้องหลุดมือ โอ้โห ลึกมากกลัวกล้องหลุดมือค่ะเพื่อนๆเสียวว้าย สายยืดสายยืด แจ็คกะจี เรียกสายยืดไม่รู้นะสายยืดสายยืดคิดว่านะ อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นรากไม้ดีจังเลยค่ะเป็นขั้นๆให้เราเหยียบขึ้นไปจะได้ไม่ต้องลื่น โอ้ คิดว่าถึงแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ก็สูงมากเลย โอ้ย น่านั่งเล่นมากเลยค่ะ มาปิกนิกกันที่นี่นะคะเพื่อนๆโห น่านั่งมากเลยค่ะแล้วก็ฟ้าเปิดค่ะ รับแสงแดดหืม ฟ้าใสอุ้ยไม่กล้าเข้าไปใกล้กับเพื่อนๆว้าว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  ว้าวเสียวเสียว เสียว เสียว ว้าย น่ากลัว ไม้ถือกล้องก็ไม่ได้มา ว้าว อุ้ยสวยค่ะเพื่อนๆสวยแต่น่ากลัวค่ะมันเป็นหน้าผาทั้งสองฝั่งว้า เสียว ขนลุกขนลุกโอ้ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้เอ้ยเสียวมากๆถอยหลังถอยหลังค่ะ ไม่เอา โอ้ย เดินต่อค่ะ คิดว่าตรงที่ เอ่อคนสองคนยืนเมื่อกี้คิดว่าเป็น จอมมัน ขึ้นไปอีกค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ มาเดินอยู่ฝั่งเหว โอ้ แต่คนที่นี่เขากล้าเดินใกล้ๆดูสิคะเนี่ยหินมันแยก น่ากลัวไหมคะ น่ากลัว ถ้ามีไม้ถือกล้องก็ จะถ่ายลงถึงก้นบึงอยู่หรอกค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ไม่ได้เอามาลืมค่ะ ว้าวไม่คิดว่าจะได้ถ่ายเนาะ จะมาเดินเฉยๆ โอ้ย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  เสียวค่ะกอดต้นไม้ กอดอยู่ค่ะกอดอยู่ โอ้ย โอ้ย กลัวกลัวโทรศัพท์ร่วงค่ะไม่กล้ายื่นเข้าไปใกล้ กลัวลมพัด ไม่เอาแล้วค่ะกลับกลับค่ะ กลับขึ้นมา ถอยหลังสารวันถอยหลัง <laughs> ไปแล้วค่ะ ถึงแม่น้ำแล้วค่ะเพื่อนๆเดินข้างบนไม่ได้ค่ะมันลื่น ต้องเดินข้างล่างแล้วก็จับไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ถึงเลยค่ะโอ้ที่ตากอากาศ น่านั่งมากเลยค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะเอาอาหารเอาเครื่องดื่มมานั่งปิกนิกกันที่นี่ค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ต้องเดินระวังระวังค่ะ เฮ้ย เหนื่อย เพราะว่า อันนี้มันเป็นเหวลงไปข้างล่างลึกไปเรื่อยค่ะ อืม ว้าย ข้ามอุ๊บอุ๊บโอ้ย โอ้ อย่าก็ไปละ แกถามมันเป็นไง มาได้ไหมได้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 ว้าย ผจญภัยค่ะเพื่อนๆผจญภัยค่ะ มาผจญภัยด้วยกันค่ะ นี่เป็นชอบอย่างนี้ค่ะสนุกดี อืม ผจญภัยแบบไร้เดียงสา ผจญภัยแบบไม่อันตรายค่ะเพื่อนๆโอ้ย เดินหินตรงนี้น่ากลัว เดินข้างล่างดีกว่ามั้งเนี่ย ไปข้างล่างดีกว่าค่ะเพื่อนๆกลัวลื่นค่ะ เอ้ย ตรงนี้ตรงนี้อ่ะค่อยยังช่วยหน่อย โหบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ฝั่งนู้น เขามีที่พัก มีเกาะเล็กๆตรงกลางค่ะเพื่อนๆอืม โอ้ถึงแล้วตรงนี้แดดดีจังเลยค่ะ มีถังขยะให้ด้วย จะมาถึงก่อนโอ้มีที่นั่งกลางแม่น้ำด้วยค่ะเพื่อนๆสวยจังเลย อืม อู้น้ำใสที่ว่ายน้ำ มีที่เล่นน้ำด้วยค่ะเพื่อนๆ มีที่เล่นน้ำมี เหมือนที่สระว่ายน้ำเขาทำไว้ให้ ให้ให้คนมาเล่นน้ำโอ้โห ขึ้นมาว่ายน้ำได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่ที่ว่ายน้ำเขา พาลูกพาครอบครัวมาเล่นอู้ตรงฝั่งนู้นก็สวยค่ะเพื่อนๆ โขดหิน เกาะก็สวย คนก็คงจะไปว่ายน้ำแล้วก็ ว่ายไปที่เกาะฝั่งนู้น ไปเดินเล่นเกาะค่ะ ยะ <laughs> จะถามว่าจะอาบน้ำเหรอเออ <laughs> จะลองมาเดินโอ้ย ว้าย อุ้ยอุ้ย <laughs> มันขยับ <laughs> มันขยับค่ะ มันเป็นโป๊ะลอยน้ำ มันขยับค่ะเพื่อนๆ เขาเอามาให้คน เล่นน้ำค่ะ ตรงนี้ก็ทำมาไว้ให้เล่นน้ำ ทำดีจังเลยโอ้แต่มันขยับเขยื้อนค่ะ เวียนหัวเลยค่ะ มันขยับเขยื้อนเวียนหัวเลยอุ้ยปลา ปลา ปลา เห็นไหมคะ เพื่อนๆอยู่ในน้ำเห็นไหมคะ นี่ค่ะ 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 ลูกปลาค่ะ เอ๊ะลูกปลาเห็นไหมคะ เต็มเลย เต็มเลยเออมันมา มันมา มันมา ดีจังเลยปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวเล็กๆ เอ้ย ไปแล้วไปแล้ว หายแล้วอู้โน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  บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้บนยอดเขาเลยที่ ที่จุดหมายนะคะ ถึงข้างบนแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อ่าอันนี้มันเป็น มันเป็นนั่นน่ะที่เขาดึงคนขึ้นมา <laughs> ที่คนนั่งขึ้นมาบนยอดเขาค่ะ ยายเพ็ญกับแฟนขึ้นมาบนยอดเขาเลยค่ะ เขานั่งอันนี้ขึ้นมาค่ะ เวลาหน้าหนาวเขาเล่นสกี อันนี้เครื่องข้างบน อันนี้ก็เป็นที่หมุน ที่จะให้อ่าสกีมันลง หรือว่าที่เขาเล่นสกีเนี่ยค่ะเครื่องหมายเนี่ยค่ะ เขาขึ้นมาบนยอดเขาแล้วเขาเอามาปล่อยบนนี้ แล้วเขาก็เล่นสกีลงไปข้างล่าง อันนี้เขาเก็บค่ะ ที่นั่งเขาเก็บเอาไว้ เพราะว่าไม่มีใครใช้ ทีนี้ยายเพ็ญกับแฟนก็จะลง ลงไปทางที่ ที่เขาเล่นสกี แต่ว่า มันไม่มีน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันไม่ไม่มีน้ำแข็งมันเดินได้ค่ะ อันนี้ที่เขานั่ง take control <laughs> ที่เขาเล่น เผื่อคนติด หรือว่ามีปัญหาเขาก็จะช่วยได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยายเพ็ญก็จะเดินลงมาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ที่เขาเล่นสกี สูงมากเลยนะคะเพื่อนๆเขาลงไปนู่นเลยค่ะ ยายเพ็ญไม่เคยเล่นค่ะ แต่คนไทยหลายคนเก่งนะคะ ที่เขามาอยู่ที่นี่เขาเก่งมากเลยค่ะ แต่ยายเพ็ญไม่กล้าเล่น <laughs> ใจไม่ถึงพอค่ะเพื่อนๆ ทิวทัศน์สวยสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดี คุณแฟนสละเวลาทำงานมาเดินกับยายเพ็ญค่ะ เพราะว่าเขาจะฝึกฝึกก่อนที่จะไปปีนเขาค่ะเพื่อนๆ